โรงพยาบาลยันฮี สถาบันการแพทย์ชั้นนำที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล จัดงานฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี การให้บริการภายใต้แนวคิด สี่สิบ ปี ดูแลคุณด้วยใจ ครบจบที่ยันฮี โดยทีมแพทย์ผู้ชำนาญการเฉพาะทางด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและบริการด้วยใจ สะท้อนให้เห็นถึงการเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืนในวงการแพทย์ไทย พร้อมจัดโครงการเพื่อสังคม ผ่าตัดรักษาต้อเนื้อฟรี ยี่สิบ รายให้กับผู้ด้อยโอกาส
ค่ะก็โครงการผ่าตัดต้อเนื้อนะคะก็ เนื่องด้วยโรงพยาบาลยันฮีอะค่ะครบรอบ สี่สิบ ปีนะคะ ก็อยากจะทำโครงการดีๆอะค่ะให้กับเอ่อผู้ป่วยที่เป็นโรคต้อเนื้อที่ยากต่อการเข้ารักษาอะค่ะก็อยากให้เขา มีโอกาสได้เข้ามารับการรักษาได้เข้ามาผ่าตัดนะคะค่ะก็วัตถุประสงค์คือเราอยากให้เป็นผู้ด้อยโอกาสค่ะเราก็เลยเลือก มีการคัดเลือกคือ อยากให้มี รายได้อะค่ะต่ำกว่า สามแสน บาทต่อปีนะคะแล้วก็อายุอะค่ะก็สามสิบปีขึ้นไปค่ะแล้วก็ไม่มีโรคประจำตัวที่ไม่สามารถเข้ารับการผ่าตัดได้ค่ะคิดว่าจะทำให้ ผู้ที่เป็นโรคต้อเนื้อนะคะก็กลับมามองเห็นได้ในระยะยาวค่ะแล้วก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติค่ะ
อ่าเนื่องจากว่าเราอยู่ในแถบเส้นศูนย์ศูนย์นะคะ รังสีอุลตราไวโอเลตของประเทศเราเนี่ยค่อนข้างแรง รวมทั้งประชาชนคนไทยเนี่ยมีอาชีพในด้านการเกษตรงานก่อสร้างเยอะ ดังนั้นก็จึงพบต้อเนื้อได้มากนะคะ อ่า ตัวเลขสถิติก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ส่วนใหญ่ถ้าต้อเนื้อเป็นไม่เยอะนะคะก็ใช้ยาหยอดแต่ว่ามันแค่บรรเทาอาการอักเสบระคายเคืองจากต้อเนื้อแค่นั้นนะคะวิธีการรักษาที่ต้นเหตุเอาดีที่สุดก็คือผ่าตัดลอกต้อเนื้อออกนะคะปัจจุบันการผ่าตัดก็พัฒนาไปเยอะแล้วนะคะผ่าตัดได้ง่ายขึ้นเพราะเรามีกาวติดเนื้อเยื่อโดยไม่ต้องเย็บแผลนะคะทำให้คนไข้เจ็บน้อยลงใช้เวลาในการผ่าตัดสั้นค่ะ
ค่ะก็โรงพยาบาลนะคะก็มีโปรโมชันทั้งในส่วนของโรคทั่วไปแล้วก็ความสวยความงามค่ะก็อยากให้เอ่อ เข้ามารับบริการกันมากยิ่งขึ้นนะคะ